เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางทีเราถึงเห็นแก่ตัว ชอบเอาเปรียบคนอื่น หรือคิดแต่จะเอาชนะไม่แคร์ใคร ทั้งที่ลึกๆแล้ว เราก็รู้ดีว่า การให้ การมีเมตตาต่อกัน น่าจะทำให้ใจของเราสบาย และมีความสุขกว่าไม่ใช่หรือ ทำไมใจของเราถึงเลือกที่จะเดินทางที่คับแคบ เลือกที่จะกอบโกย แทนที่จะเปิดกว้าง แบ่งปัน และสร้างสรรค์สิ่งดีงามร่วมกันในสังคม ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว สังคม และแม้กระทั่งระดับประเทศ ทำไมหนอเราถึงยังติดอยู่ในกับดักแห่งความเห็นแก่ตัวเช่นนี้ โยมเอ๋ย ปัญหาที่เราเห็นแก่ตัว ชอบเอาเปรียบ หรือคิดแต่จะชนะนั้น แท้จริงแล้วมีรากเหง้ามาจากสิ่งที่เรียกว่า อัตตา หรือความยึดมั่นในตัวตน และตัณหา หรือความทะยานอยาก ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและขาดสติ มันก็จะบดบังปัญญาของเรา ทำให้เรามองไม่เห็นความเป็นจริงของโลก มองไม่เห็นว่าทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน เราถูกครอบงำด้วยความคิดที่ว่า ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องดีที่สุด ฉันจะต้องชนะ โดยลืมไปว่า การที่เราได้ การที่เราชนะ โดยเหยียบย่ำผู้อื่นนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนเลยแม้แต่น้อย แต่กลับสร้างความทุกข์ระทมให้แก่ใจของเราเองด้วยซ้ำ เพราะจิตของเรายังคงกระหาย ยังคงต้องดิ้นรน เพื่อรักษาและไขว่คว้าสิ่งที่ตนยึดมั่นถือมั่นอยู่ตลอดเวลา ดังที่องค์หลวงพ่อชา สุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง เคยสอนไว้ว่า เมื่อเรายังยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราอยู่ การเห็นแก่ตัวย่อมเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราต้องการบำรุงบำเรอตัวเราให้ดีที่สุด แต่ถ้าเราเห็นว่าตัวเรานั้นเป็นเพียงมายา เป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ความเห็นแก่ตัวนั้นก็จะค่อยๆคลายลง ท่านสอนให้เราพิจารณาว่า ไม่มีตัวตนที่แท้จริง มีแต่ขันธ์ห้าที่ประกอบกันขึ้นมาชั่วคราว เมื่อเราไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ความเห็นแก่ตัวก็ลดลงเช่นเดียวกัน ท่านติช นัท ฮันห์ พระมหาเถระชาวเวียดนาม ผู้ได้รับการยกย่องทั่วโลก ได้กล่าวไว้ว่า เรามาที่นี่เพื่อตื่นจากการหลงผิดว่าเราแยกขาดจากกัน We are here to awaken from our illusion of separateness.
คำกล่าวนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความเห็นแก่ตัวนั้นเกิดจากความหลงผิดที่เราคิดว่าตัวเราเป็นปัจเจกบุคคลที่แยกขาดจากผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม เมื่อเราเห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ความเมตตาและการแบ่งปันย่อมเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ลองนึกภาพเปรียบเทียบดูนะโยม เหมือนกับการที่เรากำมือแน่นๆ กำสิ่งของไว้ในมืออย่างสุดกำลัง ความตั้งใจที่จะยึดถือเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนั้น ทำให้มือของเราเกร็งตึง เจ็บปวด และในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย หรือได้มาเพียงน้อยนิด แต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากและความทุกข์ แต่ในทางกลับกัน หากเราแบมือออกอย่างสบายๆ พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะรับ มือของเราก็จะผ่อนคลาย ไม่เจ็บปวด แถมยังสามารถรับอะไรๆได้มากกว่าเดิม และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ใจของเราจะเบาสบายและเป็นสุขกว่ามาก เหมือนกับกระแสธารแห่งความดีงามที่ไหลเวียนไม่สิ้นสุด เมื่อเราให้ก็มีผู้ให้คืน เมื่อเราเปิดใจ เราก็ได้เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การที่เราจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวนี้ไปได้นั้น ก็ด้วยการฝึกฝนตนเองให้มีสติปัญญา หมั่นพิจารณาธรรม เพื่อให้เห็นแจ้งถึงสัจธรรม ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อใดที่เราลดละอัตตาได้ ความเมตตา กรุณา และการแบ่งปัน ก็จะผลิบานในใจของเราเองโดยธรรมชาติ และนั่นแหละคือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่มั่นคง ยั่งยืน และแท้จริงที่ทุกท่านแสวงหา ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณาตลอดไปเทอญ สมัยหนึ่ง ณ หมู่บ้านนันทยคาม ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถี มีพ่อค้าหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าปุณณะ อายุราว 28 ปี ปุณณะเป็นคนฉลาดเฉลียวในการค้าขาย มีความกระหายในทรัพย์สินสูงยิ่ง เขาซื้อขายเก่งกาจ รู้จักช่วงชิงโอกาสและทำกำไร เขาคิดเสมอว่า หากเราไม่ฉวยโอกาสนี้ ก็จะมีผู้อื่นฉวยไป ดังนั้นทุกการค้าขาย ทุกการแลกเปลี่ยน ปุณณะจึงมักจะคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเองเป็นสำคัญ บางครั้งก็ลืมเลือนไปว่า คู่ค้าของเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีความทุกข์ความเดือดร้อนได้ ปุณณะสะสมความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว เขามีโกดังเก็บข้าวเปลือก มีผ้าแพรเนื้อดี มีเครื่องประดับจากต่างแดน แต่ถึงกระนั้นจิตใจของเขากลับไม่เคยสงบสุขเลย ความกังวลว่าจะขาดทุน ความระแวงว่าจะมีใครมาเอาเปรียบเขา หรือความทะเยอทะยานที่จะได้มากกว่านี้ ทำให้เขาต้องคอยชิงดีชิงเด่นกับผู้อื่นอยู่เสมอ ผู้คนในหมู่บ้านล้วนยอมรับในความสามารถในการค้าขายของปุณณะ แต่กลับไม่มีใครอยากเข้าใกล้เขา ด้วยรู้สึกถึงความเย็นชาในจิตใจของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ภัยแล้งครั้งใหญ่มาเยือนนันทยคามและหมู่บ้านใกล้เคียง ธัญญาหารขาดแคลน ผู้คนเริ่มอดอยาก ปุณณะมองเห็นเป็นโอกาสทอง เขาขนข้าวเปลือกที่เก็บสำรองไว้มากมาย ออกขายในราคาสูงลิ่ว ชาวบ้านต่างพากันมาวิงวอนขอให้ลดราคาลงบ้าง เพราะต่างก็ไม่มีกำลังจะซื้อได้ ปุณณะกลับตอบอย่างเย็นชาว่า นี่คือกฎของการค้าขาย ข้าพเจ้าลงทุนลงแรงไปมาก จะให้ขายถูกได้อย่างไรเล่า เขาสั่งสมทองคำได้อีกมากในช่วงเวลานั้น แต่เสียงสะท้อนจากความทุกข์ยากของชาวบ้าน กลับไม่เคยเข้าถึงจิตใจที่แข็งกระด้างของเขาได้ วันหนึ่ง ขณะที่ปุณณะกำลังเดินทางไปยังตลาดในเมืองใกล้เคียง เพื่อนำสินค้าแพงๆไปขายเพิ่ม เขาเห็นภาพที่ไม่เคยลืมเลือนตลอดชีวิต เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งที่เคยมาขอซื้อข้าวจากเขาด้วยราคาที่ต่ำกว่า เขาปฏิเสธไป หญิงชราผู้นั้นกำลังนั่งอยู่ข้างทาง ผอมซูบ ใบหน้ามีแต่ความอ่อนล้าและแววตาแห่งความเศร้าสร้อย มิได้มีแววของความโกรธเลย แต่กลับเป็นความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวที่กัดกินหัวใจ เดินไปอีกไม่ไกล ปุณณะเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังแบ่งอาหารบิณฑบาตอันน้อยนิดของตนให้กับเด็กน้อยผู้หิวโหยคนหนึ่ง แม้ปัจจัยที่พระภิกษุมีจะน้อยนิด แต่ท่านกลับแบ่งปันด้วยจิตเมตตา เด็กน้อยรับอาหารด้วยรอยยิ้มบริสุทธิ์ ส่วนใบหน้าของพระภิกษุนั้นเปี่ยมด้วยความสงบเย็น ปุณณะมองเห็นภาพทั้งสองด้วยความรู้สึกที่ขัดแย้งอย่างรุนแรง เขามีทรัพย์สินมากมาย แต่ทำไมใจกลับร้อนรุ่มและว่างเปล่าเหลือเกิน ผิดกับพระภิกษุผู้แทบไม่มีสิ่งใด แต่กลับเปี่ยมด้วยความสุขสงบ คืนนั้นปุณณะนอนไม่หลับ ภาพดวงตาที่เศร้าสร้อยของหญิงชรา และใบหน้าอันสงบของพระภิกษุ วนเวียนอยู่ในความคิด เขาไตร่ตรองถึงชีวิตของตนเอง เขามีทุกสิ่งตามที่ใจปรารถนา แต่กลับไม่เคยมีความสุขที่แท้จริง ไม่มีความสงบในจิตใจ และไม่มีมิตรแท้ เขาเพิ่งตระหนักว่าการเอาเปรียบผู้อื่น การแข่งขันเพื่อเอาชนะ และความเห็นแก่ตัว ได้ทำให้เขาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและหวาดระแวง ไม่เคยได้ลิ้มรสความเบาสบายของใจเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ปุณณะตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาเดินทางกลับไปยังนันทยคาม เขาลดราคาข้าวเปลือกที่เหลือลงอย่างมาก และยังแบ่งปันให้กับผู้ที่ยากไร้ที่สุดในหมู่บ้าน เขาเริ่มต้นกิจการร้านค้าแห่งใหม่ ที่เน้นการแลกเปลี่ยนอย่างเป็นธรรม และปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคนด้วยความเมตตา ไม่ใช่ในฐานะคู่แข่งอีกต่อไป ทรัพย์สินของปุณณะไม่ได้หายไปไหน แต่ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของเขากลับเพิ่มพูน ที่สำคัญที่สุดคือ ความกังวลที่เคยกัดกินหัวใจของเขาได้มาลายหายไป สลับกับความรู้สึกอิ่มเอิบใจและความสงบที่เข้ามาแทนที่ ในที่สุดเขาสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริงจากการให้ และเข้าใจแล้วว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมิใช่การเอาชนะผู้อื่น แต่การเอาชนะความโลภและความเห็นแก่ตัวในใจตนเองต่างหาก เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย สาเหตุที่เรามักจะเห็นแก่ตัว คิดแต่จะเอาเปรียบ หรืออยากจะชนะผู้อื่นเสมอ ทั้งที่รู้ว่าการให้และมีเมตตาทำให้ใจเราสบายกว่านั้น แท้จริงแล้วมันเกิดจากอวิชชาหรือความไม่รู้ตามความเป็นจริง และอัตตาคือความยึดมั่นในตัวตนของเรานั่นเอง เรามักจะเข้าใจผิดว่าความสุขคือการได้ครอบครอง ได้เอาชนะ ซึ่งเป็นความสุขชั่วคราวที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยกิเลสอันดับแรก เมื่อผัสสะคือการกระทบของตา หู จมูก ลิ้น กายใจ กับสิ่งภายนอกเกิดขึ้น เช่น เราเห็นผู้อื่นได้ดีกว่า หรือมีสิ่งที่ต้องการ ก็จะเกิดเวทนา คือความรู้สึก ทั้งสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย หากเป็นสิ่งที่พึงใจก็อยากได้ หากเป็นสิ่งที่ขัดใจก็อยากจะผลักไสต่อมา จิตก็จะอาศัยสัญญา คือความจำได้หมายรู้เดิมๆ และสังขาร คือการปรุงแต่งความคิดขึ้นมา เช่น สิ่งนี้ดี ฉันต้องได้ ฉันต้องชนะ ความคิดว่าตัวกูของกูก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นมา พร้อมกับการตีความสถานการณ์ตามความเชื่อและประสบการณ์ที่ผ่านมา จากนั้นเมื่อเกิดความปรุงแต่งเช่นนี้ ตัณหาคือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ก็จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง และเราจะเกิดอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในความอยากนั้น ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง ราวกับว่าสิ่งนั้นคือชีวิตของเราจริงๆ ทำให้เกิดพฤติกรรมเห็นแก่ตัว หรือเอาเปรียบผู้อื่น ท้ายที่สุด ทั้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลส ได้แก่ โลภะ ความโลภ โทสะ ความโกรธไม่พอใจ และโมหะ ความหลง อวิชชา เราหลงผิดคิดว่าการได้มา การเอาชนะจะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง จึงมองข้ามความสุขจากการให้ การแบ่งปัน และเมตตาไป เปรียบเหมือนเด็กน้อยที่กำลังเล่นของเล่นชิ้นโปรด หากเพื่อนมาขอเล่นด้วย เด็กน้อยผู้ยังไม่เข้าใจการแบ่งปัน ก็จะหวงแหน ยึดมั่นถือมั่นว่าของเล่นนั้นเป็นของตนเท่านั้น ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง ทั้งที่หากแบ่งปันกันเล่น ก็จะมีความสุขสนุกด้วยกันได้มากกว่า ผู้ใหญ่เห็นแล้วก็เข้าใจว่าเด็กหลงยึดติดในสิ่งชั่วคราว จิตของเราก็เช่นกัน เมื่อถูกความหลงครอบงำก็ยึดมั่นในความอยากส่วนตน ลืมความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า หนทางปฏิบัติเพื่อคลายจากสิ่งเหล่านี้คือ การเจริญสติให้รู้เท่าทันจิตที่กำลังปรุงแต่ง เห็นความอยาก ความหวงแหนที่เกิดขึ้น ว่าเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และเจริญปัญญา โดยพิจารณาไตรลักษณ์ เห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริง จิตก็จะคลายจากความยึดมั่นถือมั่นลงได้ และหันมาเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา ได้อย่างเป็นธรรมชาติ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย เจริญด้วยสติ ปัญญา และเมตตาธรรม เพื่อความสงบเย็นแห่งจิต และความผาสุกในชีวิต ขอเชิญญาติโยมติดตามช่องลิงเฝ้าวัด เพื่อรับฟังธรรมะในโอกาสต่อไปนะ